เมนูอะไรครับผู้กองครับวันนี้
วันนี้
เมนูเด็ด
เมนูเด็ด
ขอเสนอเมนู บ้านๆหากินยากมากที่สุดในโลก อันนี้คือหมาน้อย
หมาน้อยครับ
หมาน้อย
ดูใกล้
ลาบหมาน้อย
เรามาน้อย
นี่คืออุปกรณ์
นี่
เครื่องเขาเรียกเครื่องเคียง
ไข่เคียง
ยังขาดอยู่ขาดไม่ได้คือป่นปลาที่จะใส่ เรียบร้อย ปลาดุกอยู่ในสาเฮ้านี่แหละ ปลาอยู่นี่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติของแท้
ล้วนๆครับของแท้ครับ
ของแท้ ปนก่อน ปนแขนแขน เพิ่ม ปลาแดกมาที่ผงปลาแดกข้าวคั่ว มาข้าวคั่วพร้อม
เรื่องมาหน่อยวะครับ
เพื่อมาหน่อย นะ บวงมาบวงมา เอาน้ำปลา
ผมเห็นแต่เขาไปเฮ็ดของหวานครับ
นี่บ่
เฮ็ดวุ้นไหมครับ
อุ่นแม่นบ่
แมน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 ได้กัน
งาน
เขาเฮ็ดไปเฮ็ดเป็นวุ้นเฮ็ด
อันนี้พริกผง
ข้าวคั่วมาเอาพริกผง เอาพอประมาณ
เฮ็ดเป็นวุ้นไปใส่ถาดเนี้ยหรอ
นี้ก่อน
หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเนี้ย
ปลาแดก
ปลาแดกเอาก่อนอันนี้ นี่เท่านี้บ่
ครับ
นะปลาแดกนวดแล้ว ใส่เบิดของแท้
ซุ่มมา
ของแท้
มาจะไร
หากักกี่มือครับพวก
ฮะ
ซุ่ม
เดี๋ยว
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วมา เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ข้าวคั่วมันบ่ไปได้เหมือนมันเป็นข้าวคั่วที่บ่ได้คั่วเอง ข้าวคั่วของอันนี้ แล้วอะไรนะปลามันไหม
น้ำปลาให้เราเลยครับ
สู้รสใส่หลายแซ่บหลาย นะ
เดี๋ยวจะมาของเดียว
ปึ๊บ มาหน่อยมาหน่อยถือ น้ำปลามันแข็งข้นเลยแหละ
ครัวผู้กองตุกกับครัวพญาอินทรีครับพญา
พอปัญญาหง
ครัวพญาหงส์
นะ บึ้ม
พญาหงส์ครับ
นะ
นี่เมนูพิเศษ
เอา เทเอานี่ออกเอาหอมบอกก่อนเอาหอมบอกนี้นะบึ้ม
เทเลยครับ
เทหมดเอามือหลวดมา เครื่องปรุง หากินยาก ที่สุดในโลกคุณละบ่มีหมาหน่อยแถวนี้ หาบ่หมดแล้วแถวภาคใต้ครับบ่มีหมาหน่อยบ่มีเครื่องหมาหน่อย
หายาก
เป็นยาเย็น หมาหน่อยมันจะเป็นยาเย็น คือจังหลาบเท่าคล้ายๆกันแต่ว่ามันคนละประเภท เท่ามันจะอยู่ในน้ำอันนี้มันจะเป็นเครือ คือจังเครือยานางนี่ ถือน้ำปลาถือนี่แหละมันจะคนสดแซ่บปะนัง
สมุนไพร
สมุนไพรนี่ สมุนไพรในตัวไล่โควิด
ไล่โควิดครับ
สูตรไล่โควิด
สูตรไล่โควิด
เดี๋ยว กินกัน
เสียบ
อย่าไปหน่อย
ข้าวเหนียวห่อน
เกือบแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกับพี่นะ มันแสบ
ดูครับช้อนใหญ่ครับ ชิมทีละทัพพีครับไม่ใช่ชิมเป็นช้อน
เดี๋ยวสิหาว่ากี่ตัว เดี๋ยวมันนี่มาหลายจะตักหน่อยบ่แม่น มาละ
นี่ครับ
ของแท้ลาบเทา ลาบเทาพญาหงส์ สุดยอด
สุดยอดครับ
นะ
นี่ครับเป็นวุ้นเป็นก้อนแล้วมันแข็งตัวแล้วครับชิมดูครับ แซ่บครับ
ที่มาสวอปที่3ที่ฐานมาเจอ3คนครับ
นี่ครับมันแข็งตัวครับเป็นวุ้นแล้ว
คือตอนนี้เราก็แยกให้อยู่
เป็นก้อนเป็นก้อนแล้ว
มีอาการเป็นไข้หวัดนะครับ เรื่องของอาการไข้นะ